รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 นายสายัณห์ ศรีมงคล ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญพิเศษ โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101 โรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 298 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 28 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา มีดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีมาตรฐานการเรียนรู้ ดำเนินงานตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศการศึกษา และการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ข้อที่ 2 ด้านการบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารทั่วไป และด้านการบริหารกิจการนักเรียนที่เป็นรูปธรรมร้อยละ 90 โดยผลการดำเนินการบริหารงานบุคคล ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรักความสามัคคี มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้ผู้บริหารและครูได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งในด้านวิชาการ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ตรงกับความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ครูมีความรู้และความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการจัดการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 71 จำนวน 5 รายการ ได้แก่การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และการแข่งขันการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 และรางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 จำนวน 43 รายการ โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ข้อที่ 3 ผลการดำเนินงานด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการบริหารงบประมาณอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ข้อที่ 4 ผลการดำเนินงานด้านบริหารทั่วไป มีการรักษาอาคารสถานที่ ทำนุบำรุงแหล่งเรียนรู้ให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ทำให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พุทธศักราช 2566 ปีที่ 1 โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ข้อที่ 5 ผลการดำเนินงานด้านกิจการนักเรียน โรงเรียนมีการบริหารกิจการนักเรียน มีการจัดตั้งสภานักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองในระดับห้องเรียน และในระดับโรงเรียนรวม ทั้งมีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาภายใน แข่งกีฬาสพมลีก กิจกรรมตามโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง กิจกรรมในเครื่องแบบ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส เป็นต้น การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ผู้เรียนได้รับการดูแลและช่วยเหลืออย่างเสมอภาค จัดให้มีการออกเยี่ยมบ้านครบ 100% มีสวัสดิการทำประกันชีวิตนักเรียน และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเรียนดี และมีจิตอาสา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารด้านการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมทางการบริหารแบบเชิงรุก คือหนองฮีโมเดล ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมตามหลักสูตร มีทักษะชีวิต และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เพื่อมีความรู้ความสามารถ ทักษะและพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร สถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วมการพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ วิธีดำเนินการ โรงเรียนมีวิธีดำเนินการดังนี้ ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ การพัฒนารูปแบบการศึกษาด้วยกระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประกอบด้วย ประชุมอบรมสัมมนา เพื่อสร้างองค์ความรู้ รูปแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตั้งคณะทำงานเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยกระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน ทำการทดลองใช้ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์จำนวน 298 คน ได้รับการพัฒนา และนักเรียนทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ เชิงคุณภาพ และพัฒนารูปแบบ การพัฒนาสามารถส่งผลดีต่อผู้เรียน พัฒนาต่อความเป็นเลิศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตัวอย่างเช่น สารฟิสิกส์ จากการจัดการเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวตรง โดยใช้หุ่นยนต์สาธิตบูรณาการใช้ Coding นักเรียนสามารถนำความรู้มาพัฒนาเพื่อแข่งขันหุ่นยนต์ในระดับชาติในงาน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษา สามารถบริหารงานในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล มีส่วนร่วมในคณะทำงานในระดับสหวิทยาเขต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จัดกิจกรรมเพื่อสร้างเครือข่ายระดับต่างๆ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินในการปฏิบัติในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายสายัณห์ ศรีมงคล มีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู ประพฤติตนตามประเพณี และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยยึดหลักความเป็นครูคือ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 2. มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จากการบริหารจัดการ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการปฏิบัติงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ในระดับ A ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ระดับ SCQA ประจำปี 2566 รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานดีเด่น IQA Award ได้รับรางวัลระดับนานาชาติการแข่งขันหุ่นยนต์ ณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ต่อได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับชาติ การแข่งขันหุ่นยนต์เจ้าความเร็ว โครงการนักประดิษฐ์หุ่นยนต์รุ่นเยาว์ และการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์หุ่นยนต์เทคโนโลยีครั้งที่ 7 ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ ยังคงยึดมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความรู้และความสามารถต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเป็นอย่างสูงยิ่ง สวัสดีครับ